ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า คุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์จริงๆ ใบหน้าของดิ้งยูเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยความเสียใจ ทั้งหมดเป็นเพราะคนโง่คนนั้นอันจุนเจียไม่ได้ติดต่อกับเย่ฉางที่ติดพันความตาย โชคดีที่เขาหยุดทันเวลามิฉะนั้นผลที่ตามมาจะเป็นไปไม่ได้ หากร่างทรงอำนาจเช่นนี้แสดงความขุ่นเคืองต่อเขา มันคงเป็นเพียงแค่ฝันร้าย แม้แต่บุคคลผู้ทรงพลังเช่นผู้อาวุโสของศาลาความลับสวรรค์ก็ยังได้รับความเดือดร้อนไม่น้อย เนื่องจากการตรวจสอบเย่ฉางเขาจึงสูญเสียทักษะที่เขาพึ่งพาเพื่อความอยู่รอด หากเขาไม่หยุดทันเวลาเขาจะติดพันความตายจริงๆ เดิมทีเขาเตรียมที่จะเดินทางขึ้นเย่ฉางแต่เขาก็หยุดทันที เขาไม่สามารถที่จะรุกรานเขาได้ ปรากฏการณ์ศักดิ์สิทธิ์บนท้องฟ้ายังคงแข็งแกร่ง คุณ ดับเบิลยู จิขมวดคิ้วทันทีและกล่าวว่าด้วยพรสวรรค์ของเย่ฉางเขาไม่ควรเป็นใคร ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อน ทุกคนไม่เข้าใจประเด็นนี้ ถ้าพูดตามหลักเหตุผลคนที่ทรงพลังเช่นนี้น่าจะมีชื่อเสียงมานานแล้ว แต่หลังจากที่พวกเขาสำรวจไปสักพักแล้ว พวกเขาก็ได้ตระหนักว่าเย่ฉางดูเหมือนจะปรากฏขึ้นในทันใด มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจสอบเพิ่มเติม นอกจากรู้ว่าเขามาจากเมืองหลวงสวรรค์ พวกเขาไม่รู้อะไรเลย ราวกับว่าเขาปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ในขณะนี้หวนกยี่กล่าวว่ามีความเป็นไปได้อื่นอีกไหม ความเป็นไปได้อะไร คุณวูจิมองมาที่เขา เขาไม่ได้มาจากโลกที่ใหญ่กว่าเมื่อเขาอยู่ในเมืองหลวงสวรรค์ เขาเพิ่งขึ้นจากอาณาจักรล่าง นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถหาที่อยู่ของเขาได้ เป็นไปได้สูง ทุกคนไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ ด้วยพรสวรรค์ของเย่ฉางเขาได้ก้าวจาก Godly Spirit Realm ไปยัง Void Realm ในครึ่งปี ด้วยความสามารถที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ถ้าเขาเป็นผู้อาศัยดั้งเดิมของโลกที่ใหญ่กว่า เขาจะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกมานานแล้ว เหตุผลที่พวกเขาไม่สามารถค้นพบอะไรเกี่ยวกับเย่ฉางได้ทั้งหมดเป็นเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่มานาน สิ่งนี้สมเหตุสมผล เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทุกคนก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก บุคคลที่ขึ้นจากระนาบล่างได้เติบโตถึงระดับนี้ในเวลาไม่ถึงครึ่งปี มันน่ากลัวมาก หากเขาได้รับเวลาเพียงพอเขาจะกลายเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในโลกที่กว้างใหญ่ จะมีคนที่น่าสะพรึงกลัวในโลกนี้ได้อย่างไร ไม่เพียงแต่เขามีความสามารถเท่านั้น แต่เขายังเชี่ยวชาญด้านอาเรอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้เขาแข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ เขาเป็นบุตรของสวรรค์อย่างแท้จริง ทุกคนเคยโดนรุมกระทืบแล้วมันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เย่ฉางจะตามทันพวกเขา หลังจากนั้นทุกคนก็มองไปทาง Flying Cloud Pavilion และจากไป ทิ้งสาวกที่ตกตะลึงในจัตุรัสไว้เบื้องหลัง พวกเขามองดูปรากฏการณ์ศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังที่ล่องลอยอยู่ในความว่างเปล่าและตกใจมากจนรู้สึกชา เสียงของหลอดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ไม่ได้ปิดบังอะไรจากพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงได้ยินชัดเจนว่าเย่ฉางได้เพิ่มระดับจากระนาบล่างแล้ว ในเวลาเพียงครึ่งปีเขามีการเพาะปลูกและขอบเขตในปัจจุบันแล้ว นี้ราวกับว่าพวกเขาถูกฟ้าผ่าและพวกเขายืนอย่างราบที่จุดนั้นโดยไม่พูดอะไรสักคำเป็นเวลานาน พรสวรรค์อะไรอย่างนี้ เขาได้เพิ่มระดับต่อเนื่องกันมากกว่าสิบอาณาจักรรองในช่วงเวลาสั้นๆ นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้หรือไม่ พวกเขามึนงงอยู่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เย่ฉางพบจานเซียนยี่และถามเกี่ยวกับสถานที่เล่นแร่แปรธาตุ จานเซียนยี่เบิกตาสวยของเธอและพูดด้วยความไม่เชื่อ คุณรู้วิธีปรุงยาจริงๆเหรอ เธอตกใจมาก เขาไม่รู้อะไรในโลก อะไร ทำไมตาปรุงยาไม่ได้ เย่ฉางเอ๋อถามกลับ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ใบหน้าของจานเซียนยี่แดงเล็กน้อย ในฐานะผู้นำนิกายเธอไม่สามารถมีปฏิกิริยาใหญ่โตเช่นนี้ได้ แต่เมื่อเธอได้ยินว่าเย่ฉางรู้วิธีกลั่นเม็ดยาจริงๆ เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้ครู่หนึ่ง ไม่เพียงแต่เขาเชี่ยวชาญในรูปแบบอาเรเท่านั้น แต่เขายังมีความสามารถที่หาตัวจับยากอีกด้วย ตอนนี้เขาพูดจริงๆว่าเขารู้วิธีกลั่นเม็ดยา เขาไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์อีกต่อไป แม้แต่ตัวประหลาดชั้นยอดเหล่านั้นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เขาเคยเห็นอัจฉริยะมานับไม่ถ้วน แต่เขาไม่เคยเห็นใครแปลกเท่าเขา ข้าขอใช้เสรีภาพถาม เจ้าปรุงยาชนิดใด เธอเริ่มประหม่าใจเย็นๆใจเย็นๆ บางทีเขาอาจจะแค่กลั่นยาธรรมดาธรรมดา พลังงานของบุคคลถูกจำกัดเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเก่งในด้านต่างๆมากเกินไปยิ่งไปกว่านั้นเขาประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก สิ่งนี้ไม่น่าเป็นไปได้แล้ว เย่ฉางเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติว่าเธอหมายถึงอะไร เขาไม่ได้ซ่อนมันและพูดว่า ยาปกป้องวิญญาณมังกรหัวใจ ยารักษาวิญญาณหัวใจมังกร นี่มันยาอะไรเนี่ย จานเซียนยี่ไม่ใช่คนของเส้นทางการเล่นแร่แปรธาตุ ดังนั้นเธอจึงจำมันไม่ได้เลยสักนิด แต่ในเวลานี้ผู้อาวุโสที่อยู่ข้างหลังเธอตัวสั่นไปทั้งตัวและดวงตาของเธอก็เบิกกว้าง ยารักษาวิญญาณหัวใจมังกร คุณบอกว่าคุณต้องการกลั่นยาป้องกันวิญญาณหัวใจมังกรเหรอ ใบหน้าของผู้อาวุโสคนนี้เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ จานเซียนยี่มองไปที่รูปลักษณ์ของผู้อาวุโสที่สองและหัวใจของเธอก็สั่น ผู้อาวุโสคนที่สองคือปรมาจารย์การเล่นแร่แปรธาตุของนิกาย เธอนั่งสมาธิในดาวแห่งการเล่นแร่แปรธาตุมาหลายร้อยปีและคลุกอยู่ในหลายสิ่งหลายอย่าง เธอมีประสบการณ์มากมาย แม้ว่าขอบเขตปัจจุบันของเธอไม่ถึงระดับปราชญ์แต่เธอก็อยู่ไม่ไกลจากมัน เธออยู่ห่างจากระดับปราชญ์เพียงหนึ่งก้าว เป็นไปได้ไหมว่าเย่ฉางเซียงมีความสำเร็จที่สูงมากในด้านเม็ดยา มิฉะนั้นทำไมผู้อาวุโสรองจึงแสดงสีหน้าเช่นนั้น หนึ่งต้องรู้ว่าผู้อาวุโสที่สองเป็นคนที่มั่นคงอยู่เสมอ เป็นไปไม่ได้ที่นางจะแสดงท่าทีตกใจเช่นนี้ต่อเม็ดยา มีเพียงเหตุผลเดียวนั่นคือระดับของเม็ดยานี้สูงมาก แม้แต่ผู้อาวุโสรองก็พบว่ามันยากมากที่จะปรับแต่งมัน ไม่เลว เย่ฉางเอ๋อกล่าว เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนที่รู้เรื่องยาเม็ดนี้จริงๆ มันเป็นของจริง หลังจากที่ผู้อาวุโสคนที่สองมู่เฟิงฮัวเงียบไปใบหน้าของเธอก็แดงขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายใต้การจ้องมองที่ไม่น่าเชื่อของทุกคน เธอโค้งคำนับ เก้าสิบ องศาในทิศทางของเย่ฉางด้วยความเคารพ ข้าจูเนียร์มู่เฟิงฮัวทักทายท่านผู้อาวุโส ในโลกที่กว้างใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการบ่มเพาะหรือการเล่นแร่แปรธาตุผู้ที่มีทักษะมากกว่าก็คืออาจารย์ ทุกคนเห็นว่าผู้อาวุโสที่สองมักจะเย็นชาและแข็งกระด้างทำท่าทางเช่นนั้นจริงๆ พวกเขาทั้งหมดตกตะลึง อาวุโส พวกเขาคิดอะไรบางอย่างและเบิกตากว้าง โดยเฉพาะจานเซียนยี่ดวงตาที่สวยงามของเธอจับจ้องไปที่เย่ชาง คุณ คุณเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์มูเฟ้งฮัวอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับจักรพรรดิแล้ว มีเพียงนักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์เท่านั้นที่สามารถทำธนูและเรียกเขาว่าผู้อาวุโสได้ เสียงของจานเซียนยี่อดไม่ได้ที่จะสั่น แม้แต่ร่างกายที่บอบบางของเธอก็สั่นเล็กน้อย และจิตใจของเธอก็สับสนไปหมด รูปแบบอาเร การเล่นแร่แปรธาตุนี้ คนอื่นเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วหากพวกเขาประสบความสำเร็จในด้านเดียว เขาเชี่ยวชาญทั้งรูปแบบอาเรและการเล่นแร่แปรธาตุและได้มาถึงระดับปราชญ์แล้ว เธอไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้ว ดังนั้นจึงมีคนมหึมาในโลกนี้จริงๆ เป็นไปได้ไหมว่าเขารู้วิธีการทำได้อย่างง่ายดายจริงๆ การเล่นแร่แปรธาตุแตกต่างจากอาเร ขั้นตอนการเล่นแร่แปรธาตุนั้นซับซ้อนกว่า และความแตกต่างเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความล้มเหลวในการเล่นแร่แปรธาตุ และเขาสามารถไปถึงระดับปราชญ์ได้ ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถควบคุมรายละเอียดทุกประเภทได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งห้องโถงเงียบกริบ ได้ยินเสียงเข็มหมุดหล่น นักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์นั้นหายากกว่าผู้เชี่ยวชาญอาเรระดับปราชญ์ นี่เป็นเพราะผู้ปลูกฝังทุกคนไม่สามารถทำได้หากไม่มียา จานเซียนยี่มองไปที่เย่ฉางและดวงตาของเธอก็ส่องประกายด้วยแสงจ้า ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบหก การกลั่นสมุนไพรด้วยประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณ แหล่งกลั่นเม็ดยาของ Supreme Oblivion Palace อยู่ทางใต้ของ Flying Cloud Pavilion มันเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่เมาไทเอ็กซิงสูงหลายแสนฟุตและพื้นกลั่นเม็ดยาอยู่ที่จุดสูงสุดของภูเขา การใช้เปลวไฟแก่นโลกอายุหมื่นปีในการปรับแต่งเม็ดยาสามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จได้อย่างมาก สหายดาวอิสเย่นี่คือสถานที่ที่เรากลั่นเม็ดยา มู่เฟิงหัวกล่าว กลางจัตุรัสมีชานชาลาขนาดใหญ่ ด้านล่างมีเปลวไฟเป็นลูกคลื่นพอเดินเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงเปลวเพลิงที่แผดเผา อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้มู่เฟิงหัวพูดด้วยความลังเลว่า ถ้าคุณกลั่นยาที่ต่ำกว่าระดับปราชญ์อุณหภูมิของเปลวไฟนี้ก็เพียงพอแล้ว แต่การกลั่นยาระดับปราชญ์ฉันเกรงว่ามันจะไม่ได้ผล ยารักษาวิญญาณหัวใจมังกร มันเป็นหนึ่งในเม็ดยาชั้นนำในอาณาจักรนักปราชญ์ เพียงเม็ดเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างเส้นเลือดใหม่และรวบรวมจิตวิญญาณ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆ ยาแบบนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะซื้อเมืองในที่รุ่งเรือง หากใครกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุบุคคลหนึ่งจะเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่ความมั่งคั่งสามารถแข่งขันกับคนทั้งประเทศได้ แม้แต่บุคคลที่มีอำนาจของบางนิกายก็ยังต้องแสดงความเคารพต่อพวกเขา นี่เป็นเพราะผลของเม็ดยามีมากเกินไป หากนิกายมีนักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์พวกเขาจะสามารถเติบโตเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ภายในหนึ่งร้อยปี จานเซียนยี่ยังสะท้อนอีกว่าเพื่อนดาวอิสเย่นี่เป็นสถานที่เล่นแร่แปรธาตุระดับสูงสุดของเราแล้ว เท่าที่ฉันรู้ Misty Rain Sacred Land มีห้องเล่นแร่แปรธาตุเศษเรียม ทำไมจะไม่ล่ะ พวกเขาไม่ได้กลั่นยาเป็นหลักและจะไม่ขายยาเหล่านี้ ยาที่พวกเขากลั่นนั้นมีไว้สำหรับความต้องการทั่วไปของสาวกนิกายเท่านั้น แต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์สายฝนนั้นแตกต่างออกไป หนึ่งในธุรกิจหลักของพวกเขาคือการจัดหายาสำหรับเกษตรกร การมีโรงบ่มเพาะระดับสูงนั้นเป็นที่เข้าใจได้ ไม่จำเป็น มีสถานที่ก็พอ เย่ฉางเอ๋อกล่าว เขาไม่ได้ใช้เปลวเพลิงที่นี่เพื่อกลั่นยา เขามีเปลวไฟเต๋าใหญ่และอุณหภูมิของมันนั้นสูงกว่าเปลวไฟธรรมดาหลายร้อยเท่า ขณะที่ทุกคนงงงวยเปลวไฟสีดำก็พุ่งออกมาจากนิ้วของเย่ฉาง ทันทีที่เปลวไฟนี้ปรากฏขึ้นก็เกิดความร้อนขึ้นทันทีทันใด คลื่นกระแทกรุนแรงก็พัดไปทุกทิศทาง ผู้อาวุโสทุกคนถอยถอยออกมาและจ้องมองไปที่เปลวไฟสีดำนี้โดยไม่รู้ตัว นี่คือเปลวไฟสวรรค์ ใบหน้าของมูเฟงหัวเต็มไปด้วยความตกใจ เปลวไฟสวรรค์เป็นแก่นแท้ของไฟในโลก สำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุเปลวไฟสวรรค์เปรียบเสมือนชีวิตที่สอง ทุกคนต้องการครอบครองเปลวไฟแห่งสวรรค์อันทรงพลัง และเปลวไฟแห่งสวรรค์นี้ไม่เพียงแต่สามารถนำมาใช้ในการกลั่นเม็ดยาเท่านั้น แต่ยังสามารถใช้เพื่อแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ในการต่อสู้ได้อีกด้วย มันสามารถระเบิดพลังมหาศาลได้ในทันที ทำให้ศัตรูไม่สามารถป้องกันได้ แต่มีเปลวไฟสวรรค์น้อยมากในโลก พวกเขาเองก็มีความรู้สึกนึกคิดและรับมือได้ยากมาก ไม่นานมานี้เขาได้รับข่าวเกี่ยวกับเปลวไฟที่เยือกเย็นของกระดูกที่ยอดเขาหิมะและได้ไปยึดมัน แต่สุดท้ายเขาก็ล้มเหลวและกลับมา กล่าวโดยย่อผู้ที่สามารถรับเปลวเพลิงจากสวรรค์และปรับแต่งได้ล้วนเป็นบุตรบุญธรรมของโลก เฉพาะผู้ที่มีความอดทนสูงเท่านั้นที่จะได้รับมัน ดวงตาของมูเฟงหัวเปล่งประกายด้วยความอิจฉาเพราะเธอไม่ได้คาดหวังว่าเย่ฉางจะได้รับสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เช่นเปลวไฟสวรรค์ อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเธอก็ตระหนักว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง มีเปลวไฟสวรรค์ทั้งหมด ยี่สิบสาม ดวงในโลก แต่ไม่มีเปลวไฟที่เป็นสีดำ เธองงมากแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรอีก ในตอนนี้มู่เฟิงหัวพูดอย่างลังเลว่าผู้อาวุโสเย่เรา มีความคาดหมายในดวงตาของเธอ เหล่าสาวกที่อยู่ข้างหลังเธอก็ระเบิดแสงเจิดจ้าเมื่อได้ยินเรื่องนี้ พวกเขายืนอยู่ต่อหน้านักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์หากพวกเขาสามารถสังเกตกระบวนการปรับแต่งโอสถได้ มันจะช่วยเพิ่มอาณาจักรของพวกเขาได้อย่างมาก แน่นอน ขอบคุณเพื่อนดาวอิสเย่ ใบหน้าของมูเฟงหัวแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น นักเล่นแร่แปรธาตุจำเป็นต้องรักษาสมาธิในการกลั่นยา ส่วนใดส่วนหนึ่งอาจทำให้การปรับแต่งยาล้มเหลว เดิมทีพวกเขาไม่มีความหวังมากนัก แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเย่ฉางจะเห็นด้วยจริงๆ สิ่งนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่ออาณาจักรของพวกเขา นี่ก็เพียงพอแล้วที่จะจับคู่กับความก้าวหน้าขององค์การฝึกฝนที่ขมขื่นมาหลายสิบปี สายตาของจานเซียนยี่เต็มไปด้วยความกตัญญูในขณะที่เธอกล่าวว่าเพื่อนดาวอิสเย่ในนามของ Supreme Oblivion Palace ฉันจะจดจำความโปรดปรานนี้จากคุณ อันที่จริงการปฏิเสธของเย่ฉางน่าจะเป็นที่เข้าใจได้ แต่เขาก็ยอมจริงๆ เธอไม่ได้มาจากโลกแห่งการเล่นแร่แปรธาตุและไม่เคยสัมผัสกับมัน อย่างไรก็ตามแม้เธอจะรู้ว่านี่เป็นความโปรดปรานของเย่ฉางอย่างมาก โดยเฉพาะกับมู่เฟิงหัวสิ่งนี้มีประโยชน์มากกว่า เช่นเดียวกับผู้คนในโลกศิลปะการต่อสู้ที่เฝ้าดูการต่อสู้ของผู้เชี่ยวชาญผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขายังได้รับมากมาย บางทีในเสี้ยววินาที พวกเขาก็จะได้รับความรู้แจ้ง แม้แต่การเจาะทะลุก็สามารถทำได้ ในโลกที่กว้างใหญ่มีคนมากมายนับไม่ถ้วนที่บุกเข้าไปในจุดนั้นเพราะพวกเขาเฝ้าดูการต่อสู้ของผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงอำนาจ มีพวกเขานับไม่ถ้วน เย่ฉางเอ๋อพยักหน้าเหตุผลที่เขาปล่อยให้พวกเขาดู ประการแรกเพราะเขากำลังยืมสถานที่ของคนอื่น ประการที่สองหัวใจดาวของเขามั่นคงมาก ไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะอึกกระทึกแค่ไหนก็ไม่หวั่นไหว ปล่อยให้พวกเขาสังเกตไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเขา ถ้าพวกเขามีการตรัสรู้จริงๆก็ดีสำหรับพวกเขา พวกเขาเริ่มปรับแต่งเม็ดยา จานเซียนยี่และคนอื่นๆยืนอยู่ที่ขอบจัตุรัสเฝ้าดูงานของเย่ชาง สมบัติทางธรรมชาติจำนวนนับไม่ถ้วนได้รับการชำระให้บริสุทธิ์อย่างรวดเร็วเมื่ออยู่ภายใต้เปลวไฟสีดำ ตอนนี้พลังจิตของเย่ชางนั้นกว้างใหญ่มาก สมุนไพรทางจิตวิญญาณหลายสิบชนิดได้เสร็จสิ้นขั้นตอนในการขจัดสิ่งสกปรกในพริบตา เมื่อสิ่งนี้ดำเนินต่อไปเขายังคงรักษาความแข็งแกร่งของสมุนไพรวิญญาณไว้โดยไม่สูญเสียแม้แต่น้อย นี้ดวงตาของมู่เฟิงหัวเบิกกว้างเธอกำลังจะพูดแล้วเธอก็หุบปากทันที หลังจากจัดชุดกันเสียงรอบๆตัวเธอแล้วเธอร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของผู้อาวุโสเย่นั้นทรงพลังจริงๆ ในทันทีเขาสามารถเลือกและขจัดสิ่งสกปรกออกจากสมุนไพรได้ ขั้นตอนนี้ดูเรียบง่ายแต่การจะทำเช่นนั้นได้การควบคุมประสาทสัมผัสทางวิญญาณของคุณต้องยิ่งใหญ่มาก ช่วงเวลาแห่งความประมาทและสมุนไพรทั้งหมดจะถูกทำลาย แม้แต่สำหรับเขาการกลั่นสมุนไพรหกชนิดพร้อมกันก็เกินขีดจำกัดของเขาแล้ว แต่เย่ชางสามารถปรับแต่งก้านได้หลายสิบต้นในเวลาเดียวกัน ความสามารถที่น่ากลัวนี้คืออะไร ตามคาดของผู้อาวุโสเย่ สาวกคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วย สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพ พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถไปถึงดินแดนดังกล่าวได้เมื่อใด เป็นไปได้ว่าพวกเขาไม่มีความหวังที่จะไปถึงระดับของเขาในช่วงชีวิตนี้ หลังจากที่เย่ชางกลั่นสมุนไพรเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการหลอมรวมเข้าด้วยกัน เขาจะกลั่นและหลอมส่วนผสมสมุนไพรทั้งหมดแล้วรวบรวมเป็นยาเม็ด ขั้นตอนนี้ยังเป็นการทดสอบข้อมูลเชิงลึกและความรู้ของนักเล่นแร่แปรธาตุอีกด้วย ยังเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการปรับแต่งเม็ดยา เนื่องจากส่วนผสมยาต่างๆที่หลอมรวมกันในคำสั่งที่แตกต่างกันก็จะส่งผลต่อการสร้างเม็ดยาของยาเม็ดด้วยเช่นกัน สาวกคนอื่นๆจ้องมองที่เย่ฉางโดยไม่กระพริบตา อาณาจักรของพวกเขาต่ำเกินไปและพวกเขาไม่สามารถได้รับข้อมูลเชิงลึกใดๆในระหว่างกระบวนการ อย่างไรก็ตามการดูสิ่งนี้ได้ขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของพวกเขา ซึ่งก็มีความสำคัญเช่นกันในการติดตามการเล่นแร่แปรธาตุ ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เมฆฟ้าร้องทำลายท้องฟ้ายาข้ามความทุกข์ยาก แต่ในวินาทีต่อมาทุกคนก็ตกตะลึง เย่ฉางไม่ได้ใส่ส่วนผสมยาที่กลั่นแล้วลงในเตายา เขาใช้มือข้างหนึ่งสร้างตราประทับแทน พวกเขาเห็นความผันผวนลึกลับมาบรรจบกันที่นี่ เทคนิคอะไรเนี่ย ทุกคนตกตะลึง เขาไม่ได้ไปกลั่นยาใช่ไหม เย่ฉางไม่ได้วางแผนที่จะใช้เตายาของพวกเขา เขาใช้วิธีก่อนหน้าแทน เขาใช้ตัวเองเป็นสื่อและโลกเป็นเตาหลอมเพื่อกลั่นยา การใช้วิธีนี้ในการกลั่นโอสถมีประสิทธิภาพมากกว่าความแข็งแกร่งทางยาของเตาหลอมโอสถ เขาไม่ได้ตั้งใจอวดเช่นกันเขาทำทั้งหมดนี้เพื่อปรับแต่งเม็ดยาให้ดีขึ้น ปัง ขณะที่เขาปกปิดตัวเองพื้นที่ทั้งหมดก็สั่นสะท้าน ภายใต้การจ้องมองของทุกคนสัญลักษณ์อันน่าตื่นตานับไม่ถ้วนที่ควบแน่นอยู่ในโลกนี้ค่อยๆกลายเป็นภาพของเตาหลอมยา พวกเขามองดูอักษรรูนที่วาววับต่างๆด้วยความตกใจและสูดหายใจเข้าอย่างแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมูเฟงหัวเบิกตากว้าง ร่างกายของเธอเริ่มสั่นสะท้าน นี่คือกระท่อมสวรรค์และปฐพี ใช่แล้วถูกต้องแล้วฉันไม่ผิดไม่คิดว่าจะได้เห็นฉากนี้ในวันนี้ สวรรค์และปฐพีวอลฮัต จานเซียนยี่ตกตะลึงแล้วดูเหมือนเธอจะคิดอะไรบางอย่าง เธอยังเผยสีหน้าตกใจ นี่คือกระท่อมสวรรค์และปฐพีในตำนาน มันใช้พลังแห่งสวรรค์และโลกในการกลั่นยา เธอเคยเห็นเทคนิคนี้ในหนังสือโบราณของนิกาย อย่างไรก็ตามหายไปนานไม่ใช่เหรอ ในความว่างเปล่ามีเตาเล่นแร่แปรธาตุสูงสามหมื่นฟุตก็เปล่งแสงอันเจิดจ้า นี่คือ ในเวลาเดียวกันการแสดงออกของผู้ปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เปลี่ยนไป พวกเขารีบไปในทิศทางขององค์การปรับแต่งเม็ดยา แท้จริงแล้วมันคือ Heaven and Earth Vault Hut ใครคือผู้กลั่นโอสถและเขารู้ได้อย่างไรเกี่ยวกับวิธีการกลั่นโอสถโบราณนี้ นี่คงไม่ใช่ใครบางคนจาก Supreme Oblivion Palace ศักยภาพของนักเล่นแร่แปรธาตุมีมากมายนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะนักเล่นแร่แปรธาตุที่ทรงพลังเช่นนี้ มันก็เพียงพอแล้วที่จะสนับสนุนนิกายที่ทรงพลัง นั่นคือเขา เมื่อพวกเขาเห็นเย่ฉางร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้าน พวกเขาแทบไม่เชื่อสายตาของพวกเขา เขามีความชำนาญในดาวแห่งการเล่นแร่แปรธาตุ นี้ฉากที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขาทำให้พวกเขาตกตะลึงอย่างมาก การเล่นแร่แปรธาตุรูปแบบอาเรมีอะไรที่เขาไม่รู้บ้าง เช่นเดียวกับจานเซียนยี่ในตอนนั้นพวกเขาทั้งหมดตกใจ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอาเรหรือการเล่นแร่แปรธาตุสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ที่จะเชี่ยวชาญในประเภทหนึ่งแล้วบ่งบอกถึงความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่จริงๆแล้วเขามีทั้งสองอย่างที่สำคัญกว่านั้นการฝึกฝนของเขาไม่ล้าหลัง นี่คือสิ่งที่น่าตกใจที่สุด แต่พวกเขาก็ตกใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะยอมรับอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดพวกเขาได้เห็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเย่ฉางแล้วที่สามารถพัฒนาอาณาจักรรองมากกว่าสิบอาณาจักรในครึ่งปี นี้เป็นประหลาด บูม เย่ฉางได้กลั่นสมุนไพรทั้งหมดและควบคุมแก่นแท้เพื่อสร้างเม็ดยา นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเช่นกัน การผสมผสานของส่วนผสมยาต่างๆจะทำให้เกิดสิ่งเจือปนจำนวนเล็กน้อย จำเป็นต้องใช้เปลวไฟเพื่อปรับแต่งและลดสิ่งสกปรกภายในอย่างต่อเนื่อง มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถกลั่นเม็ดยาคุณภาพสูงได้ อู เปลวไฟสีดำริบหรี่ปรากฏขึ้นบนปลายนิ้วของเย่ชาง เขาโยนมันลงในเตาหลอมยาโดยตรง เปลวเพลิงที่ห่อหุ้มเม็ดยาและมีเสียงมาจากมัน ด้วยตาเปล่าพวกเขาเห็นว่าสิ่งสกปรกถูกขจัดออกไป แอร์และเม็ดยาก็เล็กลงเรื่อยๆ สิ่งที่ตามมาคือออร่าของเม็ดยานั้นลึกซึ้งและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีก แสงประกอบด้วยเก้าสีและจังหวะของดาวหมุนเวียนไปหมุนช้าๆ ชอวัชเฉวียน ในเวลานี้เม็ดยาเริ่มสั่นอย่างรุนแรง พลังงานจิตวิญญาณของสวรรค์และโลกรอบๆเริ่มเพิ่มขึ้นจากนั้นจึงเข้าสู่เตาหลอมโอสถ พลังงานทางวิญญาณจำนวนมหาศาลดังกล่าวถูกกลืนกินโดยเม็ดยาภายในเวลาไม่กี่ลมหายใจ กลิ่นหอมของยากระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง มันหอมมาก ทุกคนสูดหายใจเข้าลึกๆและรู้สึกว่าเซลล์ในร่างกายผ่อนคลาย แก่นแท้ในร่างกายของพวกเขาเริ่มหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว สาวกบางคนถึงกับเบิกตากว้างด้วยลมหายใจเพียงครั้งเดียวพวกเขารู้สึกว่าอุปสรรคในร่างกายของพวกเขาคลายออกเล็กน้อย กลิ่นหอมของเม็ดยานี้ช่างเข้มข้นเหลือเกิน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพี่เย่จะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ สิ่งนี้ยังช่วยให้ผู้คนนั้นมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ ยินไมเตียนคร่ำครวญ มันดีที่คุณมีความสามารถจริงๆและเราสามารถเข้าใจได้ว่าคุณมีความเชี่ยวชาญในอาเร แต่ตอนนี้เจ้ารู้วิธีกลั่นเม็ดยาแล้วด้วยซ้ำ คุณไม่สามารถรังแกคนแบบนี้ได้ใช่ไหม ผู้ปกครองดินแดนศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆก็จ้องมองด้วยความตกใจ มีบางอย่างลึกลับมากเกี่ยวกับเขา มิฉะนั้นเขาจะรู้ได้อย่างไรเกี่ยวกับรูปแบบอาเรที่สูญหายไปในสมัยโบราณ เขาเป็นใครกันแน่ ขณะที่พวกเขาครุ่นคิดอยู่ลึกๆฉากก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง พวกเขาเห็นชั้นเมฆสีดำหนาแน่นปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า สายฟ้าที่รุนแรงเริ่มควบแน่นและสร้างความหายนะ เห็นได้ชัดว่าสายฟ้านี้เกิดจากยาเม็ด มหันตภัยฟ้าแลบ นี่คือความทุกข์ยากของยาเม็ด ยาเม็ดระดับเซียน ในกรณีนั้นเย่ฉางเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับปราชญ์ เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้นอกจากจานเซียนยี่แล้วเหล่าขุนนางของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็มึนงง เดิมทีพวกเขาคิดว่าเย่ฉางกำลังกลั่นยาธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่าเขากลั่นยาระดับปราชญ์จริงๆ หนึ่งต้องรู้ว่ายาระดับปราชญ์เป็นของมีค่า แค่เม็ดยาขนาดเล็กนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะซื้อทั้งเมืองหลวง นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักเล่นแร่แปรธาตุจึงได้รับความนิยม โดยเฉพาะนักเล่นแร่แปรธาตุที่ทรงพลัง พวกเขาได้รับการเคารพและบูชาจากผู้คน ดังก้อง สายฟ้าแผดเสียงคำรามในเมฆจากนั้นก็ควบแน่นเป็นสายฟ้าขนาดใหญ่ กระแทกอย่างดุเดือดที่เม็ดยา เม็ดยาระดับปราชญ์มีลักษณะของสายฟ้าอยู่แล้ว พวกเขาต้องรับบัพติศมาจากความทุกข์ยากฟ้าผ่าก่อนจึงจะสามารถดำรงอยู่ในโลกนี้ได้ สิ่งนี้ถูกกำหนดโดยกฎแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และไม่มีใครสามารถละเมิดได้ แอร์และเม็ดยาระดับปราชญ์ก็ถูกแบ่งออกเป็นเกรดด้วย เกณฑ์ในการตัดสินคือดูว่าเม็ดยามีรูปแบบสายฟ้ากี่แบบ ทุกครั้งที่มันทนต่อการโจมตีของความยากลำบากฟ้าร้อง รูปแบบฟ้าร้องจะถูกตราบนเม็ดยา รูปแบบฟ้าร้องสามแบบสร้างยาเม็ดระดับต่ำหกรูปแบบเป็นระดับกลางและรูปแบบฟ้าร้องเก้ารูปแบบเป็นระดับสูง จนถึงขณะนี้ในโลกที่กว้างใหญ่เม็ดยาระดับปราชญ์ระดับสูงสุดที่ถูกกลั่นคือโอสถศักดิ์สิทธิ์ระดับหก สำหรับยาเม็ดระดับปราชญ์ระดับเก้านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ปรากฏเป็นเวลาหลายหมื่นปี คุณคิดว่าบราเดอร์เย่สามารถปรับแต่งเม็ดยาระดับปราชญ์ด้วยรูปแบบสองสามรูปแบบได้หรือไม่ เขาสามารถทำลายคำสาปของโลกที่ยิ่งใหญ่ได้หรือไม่ ยินไมเตียนถาม ฉันคิดว่ามันเป็นไปได้มาก หวนไกยี่กล่าวด้วยความคาดหวังในสายตาของเธอ เย่ฉางได้สร้างปาฏิหาริย์มากมายแล้วเมื่อเทียบกับปาฏิหาริย์เมื่อก่อน ระดับปราชญ์ระดับเก้าก็ไม่มีอะไร ฉันเชื่อว่าเขาทำได้ จานเซียนยี่ยังแสดงความคิดเห็นของเธอ ยิ่งเธอเรียนรู้เกี่ยวกับเย่ฉางมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาลึกลับมากขึ้นเท่านั้น ราวกับว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เขาทำไม่ได้ เม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ระดับเก้าขนาดเล็กแทบจะไม่ยากสำหรับเขา แต่มีข้อยกเว้น ถ้ามีคนเห็นด้วยบางคนอาจปฏิเสธความคิดนี้อย่างแน่นอน ลูโอเจิ้งปิ้งส่ายหัว เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ค่อยเชื่อมันยากเกินไปที่จะกลั่นโอสถระดับเก้า มันเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ต้องพูดถึงในตอนนี้แม้แต่ในยุคที่รุ่งเรืองของโลกที่ยิ่งใหญ่ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถกลั่นโอสถศักดิ์สิทธิ์ระดับเก้าได้ ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ยาดาวที่น่ากลัวยิ่งกว่ายาศักดิ์สิทธิ์ แต่สายฟ้าอันหนาทึบส่งตรงผ่านเตาหลอมยา เนื่องจากเตาหลอมยากลั่นเกิดจากการควบแน่นของกรดจึงไม่ใช่ของจริง ดังนั้นสายฟ้าฟาดเม็ดยาอย่างง่ายดาย ปัง เสียงดังขึ้น ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าในขณะที่สายฟ้ากำลังจะฟาด ทันใดนั้นแสงจ้าก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของเม็ดยา เมื่อฟ้าแลบกระทบพื้นผิวมันเพียงทำให้เม็ดยาสั่นไหวครู่หนึ่ง มันไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายใดๆกับมัน ทันใดนั้นก็มีสายฟ้าที่สองมันก็เหมือนกัน สายฟ้าที่สาม สายฟ้าที่สี่ สายฟ้าที่ห้า เม็ดยาสามารถต้านทานได้ทั้งหมด หากลองมองดูตอนนี้คุณจะพบว่ารูปแบบสายฟ้าทั้งห้าแบบได้ถูกทำเครื่องหมายไว้บนพื้นผิวของเม็ดยาแล้ว เย่ฉางเฝ้าดูอย่างเงียบๆจากข้างสนามเขาไม่สามารถช่วยได้ในขณะนี้ นี่คือความทุกข์ยากของเม็ดยา หากบุคคลภายนอกเข้ามาแทรกแซงไม่เพียงแต่จะกระตุ้นสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเท่านั้น แต่ยาเม็ดก็จะไม่สามารถบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบได้เพราะจะไม่ได้รับบัพติศมาโดยสายฟ้า ภัยพิบัติสายฟ้าครั้งที่หก ยินไมเตียนกล่าวอย่างตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นความทุกข์ยากจากสายฟ้าของยาเม็ด คนอื่นๆก็เบิกตากว้างกลัวว่าจะพลาดฉากที่ยอดเยี่ยมไป มันคือสายฟ้าลูกที่หก เขาสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ ดังก้อง เมฆบนท้องฟ้าเริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรง ฟ้าร้องดังก้องและฟ้าแลบวาบ สายฟ้าหลายพันลูกพุ่งเข้าหาศูนย์กลางอย่างรวดเร็วและควบแน่นเป็นสายฟ้าสีดำ ทุกคนสามารถสัมผัสได้ว่าสายฟ้านี้น่ากลัวกว่าห้าลูกแรก โดยเฉพาะออร่าแห่งการทำลายล้างที่มันมีอยู่ แม้แต่ผู้ฝึกฝนที่จุดสูงสุดของวอยเรียมก็ไม่สามารถต้านทานได้ มีกลิ่นอายขององค์การลงโทษจากสวรรค์จางๆ มันจบลงแล้ว สายฟ้าโกรธจัด พวกเขารู้ดีว่าพลังแห่งสายฟ้าน่ากลัวเพียงใด แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถต้านทานสายฟ้าสีดำนี้ได้ อย่าว่าแต่เม็ดยา แต่ทำไมเม็ดยานี้ถึงทำให้เกิดความทุกข์ยากที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้ อันที่จริงนี่คือเย่ฉางที่เพิ่มพลังของเกรดดาวในกระบวนการกลั่น เม็ดยานี้มีความแข็งแกร่งมากกว่าเม็ดยาที่เขากลั่นตามปกติ แต่พลังของเกรดดาวไม่สามารถทนต่อเฮเวนลี่ดาวได้ นั่นคือเหตุผลที่ความทุกข์ยากฟ้าผ่านี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก คำราม เสียงคำรามขนาดใหญ่ดังขึ้น สายฟ้าสีดำนี้กลายเป็นมังกรดำขนาดใหญ่ในทันใด มันคำรามอย่างโกรธจัดในทิศทางของเม็ดยา บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยลมหมุนที่รุนแรง และแม้แต่พื้นที่เองก็ส่งเสียงก้องกังวาน ราวกับว่าไม่สามารถทนต่อผลกระทบของพลังนี้ได้ ในเวลาเดียวกันชั้นป้องกันที่งดงามก็ปรากฏขึ้นรอบๆบริเวณด้านนอกของเม็ดยา นี่คือการป้องกันของเม็ดยามันยังรู้ว่าสายฟ้าครั้งนี้ไม่ธรรมดา ปัง มังกรสายฟ้าสีดำโฉบลงมาที่เม็ดยา รัศมีแห่งการทำลายล้างแผ่ซ่านไปทั่วทุกทิศทุกทาง ทุกคนเบิกตากว้างเมื่อมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป ปัง สายฟ้าฟาดเม็ดยาอย่างรุนแรงและคลื่นกระแทกก็กวาดไปทุกทิศทุกทาง สิ่งที่ตามมาคือความเจริญอย่างมาก เจ้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ยังคงสบายดี แก่นแท้ในร่างกายของพวกมันนั้นแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานการโจมตีได้ สำหรับสาวกเหล่านั้นที่มีระดับการบ่มเพาะต่ำกว่า ร่างกายของพวกเขาสั่นและพวกเขารู้สึกราวกับว่าหัวของพวกเขากำลังจะระเบิด หลังจากจานเซียนยี่ได้สร้างกำแพงป้องกันวิญญาณไว้รอบตัวพวกเขาแล้วสาวกเหล่านี้ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เนื่องจากการระเบิดครั้งใหญ่ควันและฝุ่นจึงเต็มอากาศ พวกเขาไม่กล้าที่จะปลดปล่อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเพราะกลัวว่าจะดึงดูดความสนใจจากความทุกข์ยากแห่งสวรรค์ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรอ อย่างไรก็ตามในเวลานี้ความอยากรู้ของพวกเขาถูกป่องป่อง เม็ดยาสามารถทนต่อการทิ้งระเบิดของสายฟ้าได้หรือไม่ และในขณะนี้เมฆแห่งความทุกข์ยากบนท้องฟ้าก็แสดงสัญญาณการสลายไป ทุกคนถอนหายใจ สุดท้ายก็ล้มเหลว ฉันบอกคุณแล้วว่ามันต้องเป็นยาเม็ดระดับหกมากที่สุด ดีมากตอนนี้ยาเม็ดก็หายไปด้วย เสียงเย้ยหยันของลูโอเจิ้งปิ้งมาจากฝูงชน นับตั้งแต่เย่ฉางปรากฏตัวหวนกยี่ก็ไม่สนใจเขามากขึ้นเรื่อยๆ ในตอนแรกเธอสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าเย่ฉางเป็นสิ่งกีดขวางบนเส้นทางสู่ความสุขของเธอ แน่นอนเธอไม่ต้องการให้เขาปรับแต่งมัน แต่ในวินาทีถัดมา ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เธอมองอย่างไม่เชื่อในเม็ดยาที่เปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งลอยอยู่ในอากาศ มันเป็นไปไม่ได้ เขาทำสำเร็จจริงๆ เขากลั่นเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ระดับหก พี่เย่ประสบความสำเร็จเขากลั่นเม็ดยาระดับหกจริงๆ ยินไมเตียนถอนหายใจอย่างหนัก ความสามารถในการปรับแต่งและมองเห็นการปรับแต่งด้วยตาของตัวเองเป็นแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้กลั่นอาจต้องลองมากกว่าสิบครั้งก่อนที่เขาจะได้รับยาสำเร็จหนึ่งหรือสองเม็ด แต่ถ้ามีใครอยู่ด้วยมันจะส่งผลทางจิตใจต่อนักเล่นแร่แปรธาตุไม่มากก็น้อย แต่หลังจากทำซ้ำหลายครั้งเย่ฉางก็ยังประสบความสำเร็จ ต้องบอกว่าทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของเขายอดเยี่ยมมาก ดวงตาที่สวยงามของหวนกยี่สว่างไสวเมื่อมองดูร่างที่เฉยเมยในจัตุรัสเธอรู้สึกตื่นเต้น ตั้งแต่สมัยโบราณความงามถูกจับคู่กับวีรบุรุษ เหตุผลที่เธอปฏิเสธการไล่ตามลูโอเจิ้งปิ้งไม่ใช่เพราะเธอไม่มีความรู้สึกกับเขา เป็นเพราะเธอรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับเธอ หรือมากกว่านั้นอาจกล่าวได้ว่าผู้ที่คู่ควรกับเธอ ผู้ที่สามารถเป็นเจ้าแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ล้วนภาคภูมิใจและเศร้าโศก คนอื่นจะเอาชนะพวกเขาได้ง่ายๆได้อย่างไร แต่ในตอนนี้เธอมองไปที่ใบหน้าที่สงบและครอบงำของเย่ชาง เธอต้องยอมรับว่าในเวลานี้เธอรู้สึกสะเทือนใจจริงใจจริง แต่ในเวลานี้เมฆแห่งความทุกข์ยากบนท้องฟ้าก็รวมตัวกันอีกครั้ง ดังก้อง เดิมทีเมฆฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบนท้องฟ้ารวมตัวกันอีกครั้ง แอร์ละมันก็ยิ่งปั่นป่วนมากกว่าครั้งที่แล้ว รัศมีอันหนักหน่วงแผ่ซ่านไปทั่วทุกทิศทุกทาง ทุกคนรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาสั่นและหายใจก็เร็ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าจึงปรากฏขึ้นอีกครั้ง ยินไมเตียนถามด้วยความสงสัย มีคนบอกว่าเม็ดยานี้สามารถก้าวข้ามความทุกข์ยากสองอย่างได้ คนอื่นๆก็ไม่เข้าใจเช่นกันพวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน พวกเขาค้นพบว่าเมื่อใดก็ตามที่บางสิ่งเกี่ยวข้องกับเย่ฉางมักจะมีการเปิดเผยที่แปลกประหลาดอยู่เสมอ เย่ฉางไม่แปลกใจกับปรากฏการณ์นี้ เขาคาดหวังไว้แล้ว หรือมากกว่านั้นนี่ไม่ใช่ความทุกข์ทรมานจากฟ้าผ่าเมื่อก่อน แต่เป็นภัยพิบัติสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงที่ทรงพลังยิ่งกว่า The Purple Divine Lightning Tribulation มีทั้งหมดสามชั้น เราไม่ควรมองว่าภัยพิบัติจากฟ้าผ่าจะลงมาน้อยเพียงใด ในทางกลับกัน พลังของสายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์อันแรกนั้นมีค่ามากกว่าผลรวมของภัยพิบัติสายฟ้าอื่นๆ สีของสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ก็เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีม่วงแดง รัศมีอันทรงพลังและสง่างามแผ่ออกมาจากท้องฟ้า นี่คือสายฟ้าสวรรค์สีม่วง ดวงตาของจานเซียนยี่เปลี่ยนไป เธอไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงจะปรากฏตัวในยามทุกข์ยาก นี่คือสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวที่สุด เฉพาะผู้ที่บุกเข้าไปในวงกลมอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรนิรันดร์เท่านั้นที่จะพบความยากลำบากสายฟ้าแลบนี้ ดาวยา เขากลั่นโอสถดาวจริงๆ มู่เฟิงหัวกรีดร้อง เจ้านายคนอื่นๆของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างตกตะลึง อะไร ยาเม็ดเต๋า พวกเขาสูดลมหายใจที่แหลมคม ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า มันพุ่งเข้าหาสายฟ้าสวรรค์สีม่วงจริงๆ เก้าความทุกข์ยากสวรรค์และสายฟ้าสวรรค์สีม่วงปรากฏขึ้น นี่เป็นสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการเม็ดยาดาว มู่เฟิงหัวตื่นเต้นมากจนร่างกายของเธอสั่นสะท้าน เธอไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าในช่วงชีวิตของเธอ เธอจะได้เห็นความงามของยาเม็ดเต๋า สำหรับนักเล่นแร่แปรธาตุนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เพื่อที่จะได้เห็นฉากนี้ในวัยชราของเธอ เธอก็ไม่มีความเสียใจในชีวิตอีกต่อไป ยาเม็ดเต๋าแท้จริงแล้วเป็นยาเม็ดเต๋า ร่างกายของลูโอเจิ้งปิ้งเริ่มสั่น ขณะที่เขามองดูโอสถดาวที่เปล่งแสงอยู่กลางอากาศเขาพบว่ามันยากที่จะเชื่อ ปรมาจารย์อาเรระดับปราชญ์จะปรับแต่งยาดาวได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ คลั่งไคล้ โลกนี้ต้องบ้าแน่ๆ เขาเหลือบไปที่หวนกยี่แต่ตระหนักว่าเธอกำลังจ้องมองที่เย่ชาง นี่ยิ่งทำให้เขาโกรธมากขึ้นไปอีก เขาสาปแช่งในใจว่าผู้หญิงเลวทราม โดยปกติแล้วเขาไม่ได้แสร้งทำเป็นว่าสูงส่งและมีอำนาจ แต่ตอนนี้เขายังคงถูกหล่อลวง เขาบอกว่าเขาจะใส่หัวใจของเขาในการบ่มเพาะ แต่มันไร้สาระทั้งหมด มันเป็นข้อแก้ตัวทั้งหมด ในขณะนี้สภาพจิตใจของลูโอเจิ้งปิ้งพังทลายลง ดาวยา นี่ไม่ใช่สิ่งที่ยาเม็ดศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาสามารถเปรียบเทียบได้ หากโอสถศักดิ์สิทธิ์สามารถเปลี่ยนแปลงเมืองได้ ยาเม็ดเต๋าก็เป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแท้จริง มันสามารถช่วยให้คนธรรมดาสามารถก้าวไปสู่เศษ Heaven Realm ได้ทันที และจะไม่กระทบต่อรากฐานของผู้กลืนกิน มียาบางตัวที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามเมื่อคุณกินยาเหล่านั้นอาณาจักรของคุณก็จะหยุดอยู่ที่นั่นตลอดไป อย่างไรก็ตามยาเม็ดดาวจะไม่เป็นแบบนี้มันมีหลักการของสวรรค์และโลกและสามารถขจัดอันตรายที่ยาเม็ดจะก่อให้เกิดกับร่างกาย ชอวัชเฉวียน เม็ดยาปกป้องวิญญาณหัวใจมังกรเบ่งบานด้วยความเฉลียวฉลาดอันเจิดจ้า มันยังรู้ว่าความทุกข์ทรมานจากสายฟ้านี้น่ากลัวเพียงใด และต้องใช้กำลังทั้งหมดเพื่อต่อต้านมัน รัศมีอันเจิดจ้าได้ก่อตัวเป็นวงแหวนป้องกันบนพื้นผิวร่างกายอย่างรวดเร็ว แต่ราวกับเป็นเสียงฟ้าร้องจากส่วนลึกของจักรวาล ทุกคนรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านและจิตวิญญาณของพวกเขาไม่สามารถช่วยอะไรได้นอกจากสั่น สายฟ้าสวรรค์สีม่วงช่างน่ากลัวจริงๆ แม้แต่ผู้ฝึกฝนวอยเรียมก็รู้สึกได้ถึงออร่าที่สั่นเทา สายฟ้าสวรรค์สีม่วงแดงกระพริบด้วยความวาวแปลกๆและฟาดลงมาอย่างรวดเร็ว พวกเขาจ้องไปที่เม็ดยาและหัวใจของพวกเขากังวลอย่างมาก นี่ไม่ใช่สิ่งที่ความทุกข์ยากจากฟ้าร้องเมื่อก่อนสามารถเปรียบเทียบได้ มันยังต้านทานได้อยู่ไหม บูม เสียงบูมอันทรงพลังดังขึ้นและแม้แต่แผ่นดินก็สั่นสะเทือนเล็กน้อย เมฆสายฟ้าสีม่วงกระทบเม็ดยาอย่างดุเดือด ในชั่วพริบตาพวกเขาเห็นแสงของเม็ดยาสลวยอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่ถึงสองอึดใจชั้นป้องกันของเม็ดยาได้แตกสลายไปแล้ว และบนผิวของความฉลาดของเม็ดยารอยร้าวก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน แม้ว่ารอยแตกนี้จะไม่ชัดเจนแต่ก็มีอยู่ มันแตก เม็ดยาจะไม่สามารถเก็บไว้ได้นานนัก จานเซียนยี่สาปแช่งภายใน เพียงสายฟ้าแรกแห่งสวรรค์ได้ทะลุผ่านความฉลาดของเม็ดยา หนึ่งต้องรู้ว่าภัยพิบัติสายฟ้าทั้งหกเมื่อตอนนี้ไม่ได้ทำลายมัน สิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงนั้นน่ากลัวเพียงใด จานเซียนยี่มองไปที่เย่ฉางอย่างกังวลแต่พบว่าเขายังคงมีท่าทางสงบอยู่บนใบหน้าของเขา แม้แต่ในเวลานี้เป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่กังวลเลย แต่เธอไม่รู้ว่าเม็ดยาเป็นเหมือนคน และนี่คือความทุกข์ยากของมัน หลังจากประสบกับการบ่มเพาะของเปลวไฟแห่งสงครามแล้วเท่านั้นที่จะสามารถนำผลของยามาใช้ได้อย่างเต็มที่ ดังก้อง สายฟ้าลูกที่สองพุ่งทะลุท้องฟ้าอย่างรวดเร็วและยังคงโจมตีเม็ดยาต่อไป สายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์อันที่สองนั้นทรงพลังยิ่งกว่าเดิม และแม้แต่พื้นที่รอบๆก็ยังบิดเบี้ยว รอยแตกและรอยแยกแน่นหนาเหมือนใยแมงมุม บูม ภายใต้สายตาของทุกคนพวกเขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงได้ทุบยาเม็ดเป็นชิ้นๆโดยตรง ในที่สุดมันก็ทนไม่ได้แอร์และเม็ดยาก็แตกเป็นเสี่ยงๆลูโอเจิ้งปิ้งเผยรอยยิ้มที่เย็นชา ยาศักดิ์สิทธิ์อะไร ดาวยา ในท้ายที่สุดมันก็เปล่าประโยชน์ นี้ มู่เฟิงหัวพึมพำอย่างไม่เชื่อ ราวกับว่าเธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เธอเห็น เม็ดยาที่อาจกลายเป็นเม็ดยาดาวก็แตกสลายไปเช่นนั้น เธอทนไม่ไหวและยังคงส่ายหัว ถ้าจานเซี่ยนยี่ไม่สนใจเธอในช่วงเวลาวิกฤตนี้ เธออาจจะบ้าไปแล้ว มู่เฟิงหัวจะไม่รู้ได้อย่างไร เธอกลัวมากจนโพล่งออกมาด้วยเหงื่อเย็นเยียบอ รากดอว่าเธอได้ตกลงไปในบาเรียปีศาจของเธอเองโดยไม่รู้ตัว ปรมาจารย์นิกายนี่ เธอมองไปที่ยาเม็ดดาวที่ไม่มีอยู่แล้วและถอนหายใจอย่างเสียใจ สายตาของจานเซี่ยนยี่ก็รกร้างเช่นกันทั้งหมดนี้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ไม่มีทางอื่น อย่างไรก็ตามไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเมื่อเม็ดยาแตกสายตาของเย่ฉางก็กระพริบ เขาไม่ได้เปิดเผยอารมณ์ใดๆ การทำลายล้างมีไว้เพียงเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้น เขาพึมพำเบาๆแต่ไม่มีใครได้ยิน ก้อง เมฆฟ้าคะนองบนท้องฟ้ายังไม่สลายไป และสายฟ้าลูกที่สามก็วนเวียนอยู่รอบๆอย่างต่อเนื่อง เม็ดยาหายไปแล้วทำไมฟ้าแลบยังค้างอยู่ ทุกคนงงงวย และในเวลาต่อมาภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของทุกคน เม็ดยาก็รวมตัวกันอีกครั้ง เกิดความผันผวนอย่างลึกลับและรัศมีนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน เป็นไปได้ยังไง ลูโอเจิ้งปิ้งขยี้ตาและเปล่งอุทานออกมาอย่างเหลือเชื่อ เม็ดยาที่ถูกทำลายจะรวมตัวกันอีกครั้งได้อย่างไร เขามองทุกคนต้องการคำอธิบาย อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ตอบเขาพวกเขาทั้งหมดดึงดูดออร่าที่ปล่อยออกมาจากเม็ดยา หลังจากที่มันรวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาพบว่าเม็ดยาได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เม็ดยาสีขาวเดิมกลายเป็นเม็ดสีทองพราวพร่าง มันยังทำให้เกิดความผันผวนอย่างลึกลับ และพลังงานทางวิญญาณที่อยู่รอบๆดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้เมื่อมันพุ่งเข้าหาเขาอย่างบ้าคลั่ง พลังงานจิตวิญญาณนี้ไม่ได้ถูกดูดซับโดยเขา แต่กลับกลายเป็นสิ่งกีดขวางทางจิตวิญญาณในการป้องกันของเขา ดังก้อง ทันทีที่เม็ดยาถูกประกอบขึ้นใหม่ ความทุกข์ยากจากฟ้าผ่าก็กลายเป็นความปั่นป่วน สายฟ้าสีม่วงแดงกลายเป็นมังกรสายฟ้าที่ปั่นป่วนอย่างรุนแรงภายในเมฆฝนฟ้าคะนอง รัศมีอันทรงพลังพุ่งออกมาจากทุกทิศทุกทาง คำราม ด้วยเสียงคำรามโกรธพื้นที่โดยรอบแตกเป็นเสียงๆ สาวกบางคนไม่สามารถทนต่อรัศมีดังกล่าวและกระอักเลือดออกมาได้เต็มปาก แม้จะมีบาเรียป้องกันวิญญาณพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ มันสามารถเพิกเฉยต่ออุปสรรคใดๆ มันทำหน้าที่โดยตรงกับร่างกายมนุษย์ คราวนี้สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงโกรธจัดจริงๆ สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงปล่อยสายฟ้าที่น่ากลัวกว่าครั้งก่อน สายฟ้าที่สามเป็นสายฟ้าที่ทรงพลังที่สุด ผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนได้เสียชีวิตในมือของตนเป็นเวลานับไม่ถ้วน มันถูกเรียกว่าเทพแห่งความตายสวรรค์ลงโทษ เหลือเพียงขั้นตอนนี้เท่านั้นไม่มีใครรู้ว่ามันจะสามารถทนต่อมันได้หรือไม่ ทุกคนมองไปที่สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งรัศมีแห่งการทำลายล้างและกำหมัดโดยไม่รู้ตัว บูม การลงโทษขั้นสุดท้ายจากสวรรค์ซึ่งมีพลังทำลายล้างได้กระทบกับยาปกป้องจิตวิญญาณมังกร ด้วยตาเปล่าใครๆก็เห็นว่าพื้นที่โดยรอบไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไปและทรุดตัวลง พลังทำลายล้างเข้ามาจากภายใน และแล้วฉากที่น่าตกใจก็เกิดขึ้น ยาเม็ดปกป้องวิญญาณหัวใจมังกรไม่ถอย แต่กลับพุ่งเข้าหาสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สีม่วงโดยตรง